สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกท่าน เครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact นั้น กล่องของเขานะครับรูปร่างกระทัดรัดนะครับเคลื่อนย้ายสะดวกพกพาไปที่ไหนงานได้โดยไม่ยากแน่นอน เรามาลองดูกันครับว่ารายละเอียดของเขาเป็นอย่างไร เริ่มจากแกะพลาสติกนะครับ ค่อยๆเปิดกล่องออกมาอย่างช้าๆเราจะเห็นว่าตัวเครื่องของ Giffarine Alkaline Compact นั้นประกอบเสร็จอยู่แล้วนะครับ ในกล่องนั้นก็จะมี วิธีการติดตั้งนะครับคู่มือการติดตั้งพร้อมทั้งอุปกรณ์ต่างๆเช่นเกลียวต่ออเนกประสงค์ และก็สติกเกอร์ไว้ระบุวันหมดอายุ เมื่อแกะพลาสติกออกจากตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง จะเห็นว่า มีสายยางและก็ชุดวาล์วน้ำสลับทาง ซึ่งชุดวาล์วน้ำสลับทางนี้จะนำไปสวมกับก๊อกน้ำที่บ้านของเรานั่นเอง ง่ายมากๆเลยครับ การติดตั้งเริ่มต้นจากการแยกหัวต่ออเนกประสงค์ออกจากวาล์วน้ำสลับทางอย่างนี้ครับ แยกออกมาก่อน ผมวางหัวต่ออเนกประสงค์ไว้ก่อนนะครับแล้วมาดูที่ก๊อกน้ำถ้าก๊อกน้ำของเรามีลักษณะสามารถหมุนปลายก๊อกของเขาออกมาได้อย่างนี้ อาจจะใช้คีมครับหรือแรงนิ้วมือของเราก็ได้นะครับลักษณะของก๊อก ก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ ก๊อกคอหงสามารถหมุนปลายก๊อกออกมาได้ เมื่อเราพิจารณาที่หัวก๊อกเราจะสังเกตเห็นเกลียว เราก็ลองนำวาล์วน้ำสลับทางของเรามาลองหมุนเข้าเกลียวดูครับ ถ้าหมุนเข้าเกลียวแล้วสนิทพอดีสายจะไม่แกว่งนะครับ แสดงว่าจำนวนเกลียวมากพออย่างนี้เป็นต้น ตบๆที่สายแล้วสายไม่แกว่งใช้งานได้ทันทีครับง่ายไหมครับง่ายมากแต่ในกรณีที่ถ้าเกิดเจอกับก๊อกน้ำที่ไม่สนิทพอดีนะครับเมื่อหมุนไปแล้วลักษณะแกว่งจะเป็นยังไง คือหมุนเข้าไปแล้วนะครับ สายนำน้ำยังแกว่งได้อยู่ อย่างนี้เป็นต้นหมุนจนสุดแล้วสายยังแกว่งอย่างนี้ได้ แสดงว่าจำนวนเกลียวอาจจะน้อยเกินไปทำให้ลูกยางข้างในไม่สามารถกระชับแน่นกับหัวก๊อกได้ ดังนั้นขั้นตอนนี้เราจะทำการเสริมลูกยาง ลูกยางที่นำมาเสริมนี้อาจจะใช้ของลูกยางของตัวก๊อกน้ำนั้นก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้น แต่ผมแนะนำว่าถ้าจะให้ดีใช้ของชุดวาล์วน้ำสลับทางเองเลยก็ได้ ผมจะค่อยๆหมุนออกมานะครับ ข้างในก็จะมีลูกยางอยู่หนึ่งชิ้นเหมือนกัน หมุนประกอบกับที่เดิมครับ และผมก็ค่อยๆวางลูกยางนี้ไว้ด้านบนนะครับเพื่อเพิ่มความหนาของลูกยาง แล้วลองหมุนเข้าไปกับก๊อกน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ กดเพื่อให้มันกระชับเข้าที่เข้าทางนะครับ เมื่อหมุนเข้าไปแล้วจนสุดสังเกตว่าจากสายยางที่แกว่งในตอนแรกตอนนี้ลูกยางกระชับแน่นเปิดใช้งานได้ทันทีเช่นเดียวกัน ง่ายมากๆเลยครับสำหรับการติดตั้งตรงนี้ ในกรณีที่เจอก๊อกอื่นๆนะครับ อย่างเช่นไม่ใช่ก๊อกที่มีเกลียวมาตรฐานหรือเป็นก๊อกสนามเลยหรืออาจจะเป็นก๊อกแบบนี้ที่เกลียวไม่ได้มาตรฐานเราถึงค่อยนำหัวต่ออเนกประสงค์มาใช้ วิธีการไม่ยากครับเริ่มจาก คลายเกลียวด้านล่างออกมา คลายเกลียวด้านล่างออกมาเพื่ออะไรครับถ้าเกิดว่าผมคลายจนสุดแล้วจะเห็นว่าข้างในเนี้ย จะมีลูกยางสีดำอยู่หนึ่งตัวเราต้องการให้เกิดภาพนี้กับก๊อกน้ำคือลูกยางอัดแน่นกับก๊อกน้ำนะครับเกิดภาพนี้ครับลูกยางสีดำอัดแน่นกับก๊อกน้ำแต่สิ่งที่จะทำให้ลูกยางอัดแน่นกับก๊อกน้ำก็คือ ชุดหัวต่ออเนกประสงค์นี้ ดังนั้นในตอนแรก เราจึงคลายลูกยางให้ถอยลงมาเพื่อให้มีพื้นที่ครับในตอนแรกครับคลายลูกยางให้ถอยลงมา จากนั้น หมุนเกลียวออกครับน็อตสามตัวนี้ออก เพื่อให้สามารถสวมไปกับก๊อกน้ำได้นะครับ ขอให้มีลักษณะหัวก๊อกไม่ใหญ่กว่ารูนี้สามารถติดตั้งเกลียวให้ได้ทุกก๊อกนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นก๊อกแบบนี้ ผมประกบเข้าไปครับให้อยู่ตรงกลาง สังเกตว่าผมใช้นิ้วมือกดเข้าไปก่อนแล้วพยายามยึดให้อยู่ตรงกลางที่สุดถ้ามองจากด้านบนจะเห็นภาพนี้เกิดขึ้นผมใช้นิ้วมือครับหมุนน็อตทั้งสามตัวเพื่อให้น็อตทั้งสามตัวนั้นค่อยๆไปเกาะกับตัวก๊อกน้ำ ค่อยๆไปเกาะกับตัวก๊อกน้ำครับทำไมผมถึงไม่ใช้ไขควงทันที เพราะเนื่องจากว่าบางครั้งไขควงอาจจะมีแรงเยอะกว่านิ้วที่เราประคองไว้ทำให้เกลียวมันเบี้ยวก๊อกมันเบี้ยวได้นะครับ ดังนั้นหลังจากที่ทั้งสามน็อต ประกบกับหัวก๊อกเรียบร้อยแล้วค่อยใช้ไขควงครับเพื่อเพิ่มความแน่นและกระชับถ้ามองจากด้านบนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เพิ่มความแน่นให้กระชับ จะสังเกตว่าด้านบนแน่นแล้วผมดึงลงมาไม่หลุดแล้ว เราถึงค่อยๆเพิ่มความกระชับ ด้วยเกลียวที่เราคลายในตอนแรกค่อยๆหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปลูกยางที่อยู่ข้างในก็จะดันตัวเองขึ้นไปประกบกับหัวก๊อก จากนั้นลองเอานิ้วมืออุดน้ำดูครับแล้วลองเปิดน้ำถ้าน้ำพุ่งด้านบนแสดงว่าเราอาจจะทำลูกยางเบี้ยวให้ถอดมาติดตั้งใหม่แต่ถ้าเกิดว่าเปิดแล้วน้ำพยายามจะพุ่งออกจากนิ้วเราแสดงว่าเราได้ก๊อกที่มีเกลียวมาตรฐานแล้วครับ เราก็ค่อยบรรจงเอาวาล์วน้ำสลับทางของเรานั้นหมุนเข้าไปกับก๊อกน้ำได้เช่นเช่นเดียวกับก๊อกที่มีเกลียวมาตรฐานทั่วไป วิธีการใช้งานนะครับเริ่มจาก เปิดน้ำครับ น้ำออกรูใหญ่เป็นน้ำที่ไม่ได้ผ่านการกรองครับ เราปรับเข้าเครื่องอย่างนี้ครับวาล์วน้ำสลับทาง น้ำจะวิ่งเข้าเครื่องกรองน้ำของเราครับและออกมาที่รูเล็ก ซึ่งเป็นน้ำที่ผ่านการกรอง ในครั้งแรกนะครับในเครื่องยังไม่มีน้ำอยู่ใช้เวลาเติมน้ำสักระยะหนึ่ง เมื่อน้ำไหลออกรูเล็กแล้วกรองทิ้งไปประมาณ สามถึงห้า นาทีเป็นการกระตุ้นการทำงานของสารกรอง หลังจากนั้นครับในครั้งแรกครับวาล์วน้ำสำหรับทางนี้อาจจะมีลักษณะแข็งเล็กน้อยนะครับให้ออกแรงได้เลย ไม่ต้องห่วงครับแข็งแรงมากเพราะทำจากสเตนเลสอย่างดี เมื่อปิดน้ำครับ น้ำยังไหลต่ออีกเล็กน้อยเพื่อเป็นการไล่น้ำออกจากสายยางและตัวเครื่อง ข้อดีของเขาคือช่วยลดโอกาสเกิดแบคทีเรียและสาหร่ายน้ำทำให้เรามั่นใจได้ว่าเครื่องกรองน้ำ Giffarine Alkaline Compact ของเรานั้นสะอาดปลอดภัยสำหรับคนที่คุณรักอย่างแน่นอนครับ